ลองชิมดูสิ ข้าดูเจ้ากินดีกว่า เจ้าไม่กินอาหารเหรอ จะว่าไปข้าไม่เคยเห็นเจ้ากินอะไรมาก่อนเลย ติดตามนายท่านมาหลายปี ข้าเองก็ไม่เคยเห็นเวลาที่นายท่านหิวเช่นกัน แต่จะพูดถึงเวลาที่หิวจริงๆแล้วก็ นายท่านจะรู้สึกหิวต่อจิตวิญญาณของจวินจิ๋วเท่านั้น ถ้าเจ้าไม่กินก็กลับไปพักผ่อนก่อนได้เลย งำงำเงี้ยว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  ฟุบ กิน เจ้า อาที่เสี่ยวจิ๋วเอ๋อกินช่างอร่อยจริงๆ อร่อยเหมือนเสี่ยวจิ๋วเอ๋อ เออเออจะกินก็ใช้ตะเกียบคีบเองสิ ช่างหมอนี่นี่จริงๆเลย พอไม่ทันระวังก็เอาใหญ่เลย ก็ได้ อ่ะ ฉันผู้แอบดูอยู่ โอ้เย่หน้าตาอันตรายเกินไป ต่อไปจะไม่ให้เขาเข้ามาในห้องตามเปิดใจง่ายไม่ได้ หากวันไหนก็เกิดยั้งมือไม่อยู่ขึ้นมาโจมตีเขาจะทำยังไง นายท่านไม่เคยกินอาหารของโลกมนุษย์มาก่อนเลย แต่กลับกินอาหารเป็นเพื่อนจวินจิ๋ว เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง มีเพียงจวินจิ๋วที่สามารถเปลี่ยนนายท่านได้ เปรี้ยง เช้าวันรุ่งขึ้นนะที่พักของจวินจิ๋ว เออเมียว นายท่านจริงวิ่งมาขอรับ มาแต่เช้าเชียว เอ๊ะ เอ๊ะศิษย์น้องเจ้ารู้ได้ไงว่าข้ามา ข้าเตรียมจะเคาะประตูอยู่พอดี เจ้าคงไม่ใช่เพราะได้ยินเสียงฝีเท้าของข้าหรอกนะ ไม่ใช่ก็แค่เสี่ยอูเห็นท่านเข้าพอดี แมวตัวนี้ของศิษย์น้องช่างจะเลี้ยวฉลาดยิ่งนะ เมียว เมียว มันยังรู้จักมารายงานเจ้าด้วย ศิษย์พี่หมาข้ามีเรื่องอะไรงั้นเหรอ แน่นอนว่าต้องมีเรื่อง เมื่อเข้าสำนักของข้าก็ต้องเรียนวิชาของสำนักข้า ศิษย์น้องเจ้าคงไม่ได้ไม่อยากเรียนหรอกนะ เรียน สำนักวิชาสวรรค์มีชื่อทางด้านการฝึกฝนร่างกาย การต่อสู้ด้วยมือเปล่าถูกเรียกว่าเป็นยุคแห่งวิชาพลังวิญญาณ และครอบครองอันดับหนึ่งในห้าสำนักที่มีความสามารถแข็งแกร่งที่สุด ไม่มีใครกล้าประมาทได้ ในเมื่อข้าเลือกสำนักวิชาสวรรค์แล้ว แน่นอนว่าข้าต้องเรียนวิชาของที่นี่ ต้องขออภัยศิษย์พี่ศิษย์น้องทุกๆคนด้วยนะครับ เรื่องนี้มันมีแค่ตอนเดียวจริงๆครับ